ก็เขินค่ะ <laughs> ก็เขินแต่ก็ โอเค
เปิดตัวเลยไหมออกงานครั้งนี้
ผมว่าจริงๆเราก็เปิดกันอยู่แล้วนะเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรกันอยู่แล้วนะครับ
นี้ก็คือสถานะเรียกว่าแฟน
ครับผม
แล้วพาไปเจอครอบครัวเราด้วย
ใช่ครับก็เจอหมดแล้วเจอพี่สาวเจอคุณพ่อคุณแม่นะครับโอเคครับโอเคเขาผมรักใครผมนั่น happy เขาก็มีความสุขด้วย
อย่างเรื่องความเซ็กซี่ของณฉัตรนี่มีแอบห่วงไหมคะ
ถามว่าห่วงไหมผมคงไม่ยุ่งกับการทำงานเขานะครับผมอยากให้เขาเลือกเองก็เขาอยากทำอะไรก็ให้ทำอาจจะมีแบบ ก็มาบอกก่อนก็ให้เราตั้งหลักก่อนให้เราตั้งตัวก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเคอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
ต้องเล่น love scene อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ไม่ติดหรอกมันคือการแสดงนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดผมได้เล่นบ้างก็อย่าว่ากันแล้วกัน
ต้องมีขออนุญาตไหม
กับตัวณฉัตรนะคะเวลาแบบมีรับงานที่แบบค่อนข้างจะเซ็กซี่เราเกรงใจพี่เขาไหมคะ
ก็เกรงใจก็อย่างที่บอกค่ะเราก็ถามก่อนว่าโอเคงานนี้เป็นอย่างนี้แบบจะออกงานเราก็เอาเสื้อผ้าให้ดูก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ช่วยสกรีนไหมคะ
ถามว่าสกรีนไหมก็บางทีก็อาจจะมีโอ๊ยโป๊ไปนิดนึงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองครับแต่ว่าก็จะไม่วุ่นวายไม่ยุ่งอะไรมาก
อาจจะเรียกว่ารบลายคาสโนวาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ว้ายไม่หรอกผมก็ไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว